เริ่ม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อีฟ อีฟ เราคุยกับอีฟอยู่นะคะ
มีด้วยเหรอเรียนต้องมาทำเวร
นี่ อันนี้เราอยู่ตรงนี้ คุยกันในเฟซ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เห็นหน้าเราก่อน
นะคะ
เห็นหน้าเรา
เปิด เปิดเห็นหน้าหน่อยสิคะ นี่ค่ะ เห็นหน้าค่ะ
เห็นไหมคะ
โอ้โห คุณถ่ายใต้ชั้นนี่คะ
ก็ใช่ค่ะ
นี่สกุชชี่ค่ะ
ก็คือ ส่วนมากที่ของเราจะเหมือนของออมนะคะ
ใช่เพราะว่า
ออมใจดีค่ะ
เพราะว่าให้กันแล้วก็ซื้อกันค่ะ
เรา ได้ของร้าน
ให้กันแล้วก็ซื้อกันค่ะ นี่ค่ะนุ่มๆ
ของเขาก่อนเขาก่อน ออมเขาขอรีวิวก่อน
เออ แกรีวิวก่อนเลย
โอเคนะคะอะไรแพนบันค่ะแล้วตาแกตาแก
อันต่อไปเป็น อุ้ยกล้องตกค่ะ ขอโทษทีค่ะ ว่า เป็นไอศครีมค่ะ อันนี้ไอศครีม น่ารักเนาะ นุ่มสโล อ่ะ ต่อไปตาอีฟ
ของเขาก็ไม่รู้นะคะว่ามันเป็นอะไรก็ไม่ค่อยรู้จัก
เอ้าแมวหน้าคาวาอิไงคะ แมวค่ะ
ค่ะ ตาแก
เป็นสตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่ชุบช็อกโกแลต
ต่อไปนะคะ
จ้ะ แป๊บนึงจ้ะ วางไว้ตรงนั้นก่อนเลย
แก้ผ้าเด็กตอนเดินดูว่า
แล้วอันต่อไป
นี่
อันต่อไป
สโลนะคะ อันต่อไปอีฟเลย
แฮมเบอร์เกอร์ค่ะ
อ๋อ หนูเคยฟังเพลงแล้ว เพลงนั้นน่ะหนูเคยฟังแล้ว
แฮมเบอร์เกอร์นะคะต่อไปแกเลยแก
ต่อไป อันนี้นะคะ เรา เราซื้อขนมปังมาแล้วเราตกแต่งหน้าเองมันทุเรศมากเลยอะดูดิ มีตำหนิเยอะมากเลย สีอันเนี้ยเวลาใช้แล้วมันมีตำหนิแต่มันสโลหอมด้วยอันเนี้ย อ่ะ ตาต่อไปตาอีฟ
ตาต่อไปจะเป็น เอาเป็นเออมากระลองค่ะ รู้ไหมคะว่าของใคร
ของฉันแหละค่ะ
อ๋อ อ๋อของออมนะคะ นะคะตาแกค่ะ
อันนี้เป็นสกุชชี่โดนัทอันใหญ่ นี่ อันต่อไปของอีฟ
ไอศครีมนะคะซื้อมาจา เรื่องที่ชื่อว่า
เอแคร์ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอ ขอหาที่ตั้งกล้องแป๊บนึงค่ะ ฉันกำลังวนเวียนกล้องอยู่ค่ะ โอเค ได้ หรือเปล่าคะ อ๋อ ค่ะ ได้แล้วค่ะ เอ่อ จะรีวิวอะไรดีคะ รีวิวอันนี้ดีค่ะ ค่ะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ เขย่าแล้วมันจะมีเนี่ย อะไรออกมาไม่รู้ เขย่าให้มาเขย่าเนี่ย
ต่อไปฉันจะรีวิว
รีวิวอะไรรีวิวเลย โอ้ยกล้อง
นี่ นะคะ
โถส้วม ที่เขาให้แกนี่
เปิดออกมา เออมีอุจิอยู่
มัน มันจะมีอุนจิอยู่ข้างในนะคะ ถ้าเราใส่น้ำเข้าไปมันจะพุ่งใส่หน้าเราได้เลย
ใช่ค่ะอันต่อไปเธอนะคะเธอคุณเธอ
แล้วว่าเรารีวิวอันนี้ดีกว่าค่ะ
เอาอะไรอ่ะ ผิดด้านเนาะ เอาตอนต่อไปก็จะรีวิวเออตอนต่อไปกับเขา
เออ เขาเขายืนกินช็อกโกแลตกันดีกว่า
โอเคนะคะ
ค่ะ
ไปให้ดู
snowman ค่ะ คุณจะรีวิวอะไรก็แล้วแต่คุณเลยค่ะ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยว คือทานหมดนะคะเดี๋ยวฉันจะไปซื้อทานนะคะ
อันต่อไปของฉันเป็นปากกาคอลเลกชันของแท้นะคะ ซื้อซื้อมาแพงนะคะ บอกไว้เลยค่ะ อันนี้ซื้อมาแพงนะคะ ปากกาคอลเลกชันค่ะ อันนี้พ่อให้มันซื้อมาแพงมาก เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ มันเป็นปากกาคอลเลกชัน เอ่อ เปิดยังไงคะ บอกฉันหน่อยค่ะ นี่ค่ะ เป็นปากกาคอลเลกชันแบบนี้นะคะ นี่สวยบ้าง เดี๋ยวให้ดูอีฟเนี่ย เห็นปะ เมื่อกี้
โอเคอันต่อไปของฉันทุกอย่าง
อันต่อไปเลยจ้ะ
นี่นะคะเป็น กำไร
กำไร
ได้ยินเสียงไหมคะ ไม่สวยอ่ะ
อันต่อไปของเขานะ อันนี้ อันนี้เป็นกระดาษที่วาดเองนะคะ เป็นลูกพีชค่ะ อันนี้เป็นลูกพีช
ต่อไปตาฉันอยาก
กระดาษลูกพีชค่ะ กระดาษลูกพีชค่ะ
ต่อไป
ต่อไปตาแก ลีลาคุมา
โอ้โหเจอเจอว่า โอเคค่ะตาแกค่ะ
เป็นปลาวาฬ ปลาวาฬแสนนุ่มนิ่มค่ะ ปลาวาฬค่ะ
ค่ะต่อไป ก็คือฉันจะรีวิวนะ เดี๋ยวนะ รีวิว ต่อไปตา
อันนี้คือกล้องเราอยู่ตรงนี้นะคะ
ตาใคร ฮะ
รีวิวเลยสิคะ
แล้วต่อไปตาฉันเหรอ
ก็ใช่ไงคะ คุณละเมออะไรหรือเปล่าคะ
โอ้ ไปนะคะ
คุณรีวิวเยอะๆเลยค่ะ ฉัน ฉันขี้เกียจไปหยิบของมารีวิวแล้วค่ะ ฉันขอนั่งกินช็อกโกแลตดีกว่าค่ะ
เข้าใจไหมคะไม่ต้องดีใจนะ
ฉันนั่งกินช็อกโกแลตรอคุณรีวิวดีกว่า
เปิดไฟนะคะ ออกแล้ว
จ๋า มีอะไรเหรอ
ไม่มีอะไร อ้าวกล้องกล้องหายไปไหนละออก
ก็นี่ไง เขาวางกล้องอยู่
เอาอันต่อไป
รีวิวไปเลยค่ะ ฉันวางกล้องไว้แล้วค่ะ
แบบ
นี่กล้องค่ะ
อะไรนะ แบบ
วัด
บอก
ไดชากุ อีฟขาเร็วๆนะคะ แบต แบตโทรศัพท์ฉันจะหมดแล้วค่ะ
ทำไมคะมันเป็นสร้อยคอนะคะ ตรงนี้ก็สวยนะคะสวยให้ดูแล้วกัน
เสร็จหรือยังคะ
ยังไม่เสร็จค่ะ
แบตเหลือสิบห้าแล้วนะคะ
ยังมีอีกนะคะ ตุ๊กตาค่ะตุ๊กตาอะไรไม่รู้ค่ะอันต่อไปค่ะตุ๊กตาอีกแล้วค่ะอันต่อไปค่ะ ตุ๊กตาอีกแล้วค่ะ โอ้โหคือฉันเป็นคนชอบตุ๊กตาค่ะฉันจะพาดูตุ๊กตานะคะ ดารา คุยเยอะมากเลยอ่ะจริงสกุชชี่นี่ก็เยอะนะคะ โอเคค่ะ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
แบตหมดพอดีเลยค่ะ